เคนะการสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วกับรายการ Boom Review Channel นะครับวันนี้เราก็จะมา cast เกม GTA V นะครับแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอปรับไม้มัน ปึ๊บ อ่านะครับได้ยินชัดเจนนะครับเลย โอเคครับมา cast กันเลยฮะ โอเค start เกมครับ เริ่มเกม ผมก็ นี่ครับที่ภาพเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมลง mod GTA V นะครับผม วันนี้ ผมวันนี้ผมมีเวลาแค่สองคลิปแน่เลยครับ โอเคจะได้หน่อยนะ โอ้ ความมาชัดละ การ cast เกมนี่มัน ผมว่ามันยากจริงครับมันยากสำหรับไมค์ครับผมว่าการ cast เกมผมมันยากสำหรับไมค์ ไม่อย่างเดียวนะ อ่ะอีกก็นี่นะบอก มุกกับอันนาอะไรอย่างเงี้ยมุกอะไรอย่างเงี้ย intro ผมเน้นนะโอเค ไม่ผมอ่ะ มันยังไงไม่รู้อ่ะ ผมว่าผมจะเก็บเงินซื้อมาแหละอันใหญ่อ่ะที่มันได้พันหนึ่งพันสองอะไร หนาใช่ไหม โอเค น่าได้หน้าได้เดือนหน้าชาติหน้ามั้ง ผมว่าในชีวิตผมมองหน้าแล้วว่า เดี๋ยว มองหน้าเลยนะ อันนี้กำลังเราจะมา เออ ขับรถเล่นนะครับ ไทยแวนนะครับ วันรถ chopper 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 เลย เออ no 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 วันนี้ผมเก็บมาแล้วผมปล้นมา ปล้นมาใส่ครับ อยากมาตึงไปกาดหน้าเอาไม่อัดโอ้ย วาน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  เฮ้ยกูดูว่าคนนะมันเด็กแว้นมันเด็กแว้น มันมอไซค์เว้ยเดี๋ยวมันเล่นมอไซค์เว้ยเดี๋ยวมันมอไซค์เว้ย ของมันโอ้โหโหเขาเลยนะโอ้โห เขาเสียเพื่อนฉันหัวร้อน โอ๊ยงองอโอ๊ยงอ หน้าครับผมยกหน้า ที่เวแซงผมเลยยกหน้าไง ผมเคยเล่นแบบ จี ที เอ วี นะความเก่าผม ความเก่าผมตั้งแต่ผมนั้นผมยังไม่ สร้าง channel เลยครับ ความเก่าผมเล่น GTA V ได้นะไหวด้วยอาร์คไหวด้วยนะ ผมรู้จัก GTA V มาตั้งแต่ วันหนึ่งครับวันหนึ่งไปมาคอมว่าพังนะผมได้เปลี่ยนคอมใหม่ ไม่พังนะผมแค่เปลี่ยน Windows ใหม่แป๊บเดียวมัน อยู่ดีมันก็ลงเลยครับ ความจริง Windows ใหม่มันต้องมันไม่ต้องนี่เนาะ เอออยู่ดี ตอนนั้นคอมเก่าผมไม่ไม่เจ็บครับไม่เจ็บใช่ไหมมันเร็วมากๆครับของมันอ่ะดันประมาณ อะไรนะแปดกิกแปดกิกนะแปดกิกตอนนี้หกกิกเจ็ดกิกเองอ่ะมันหกกิกห้ากิกเอง เฮ้ยมันไม่สี่กิกเองอ่ะสองกิกสี่กิกเอง นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันกล่าวขออภัยด้วย พอไปลง Windows ใหม่แล้วคอมมันกากขึ้นนะครับโคตรทีด้วยเลย เดี๋ยวซื้อแรมมาใส่ใหม่ก็ได้นะ บางทีคนที่เขาลง Windows เขาอาจจะถอดแรมออกก็ได้แรมไปเยอะเนี่ย เผื่อของกากกว่าเดิมอีกอะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดของผมไม่กากผม ซื้อเกม จี ที เอ วี มาเล่นอย่างเงี้ยพูดจริงๆนะ เออวันนี้คุณคงไม่ได้ดู จี ที เอ ใช่คงคงคงได้ดู จี ที เอ วี มั้ง เออ บ่นไปด้วยครับผมบ่นไปด้วย เล่นไปด้วยบ่นไปด้วยครับ <laughs> เฮ้ยไม่ไม่ ช่างครับไว้อย่างนี้ได้ปะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับไปได้ครับผมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัดต่อไปตอนที่รถขึ้นได้นะ อ่าผมผมเห็นผมจะทางขึ้นแล้วครับผมเนี่ย เออแว้นต่อแว้นต่อแว้นทั่วเมืองเลย โอ้ยมาสุดท้ายอ่ะมันกระตุกอ่ะ เวลาวิ่งเลยกระตุกหน่อยครับสุดท้าย เอ้ย แค่ไปเลยปุ๊บ จี ที เอ SAN มันมันไม่แหลกนะเพราะว่ามันสร้างมาตั้งแต่ปีพศไหนไม่รู้เนี่ย นานมากครับ เพราะว่า ถ้าเกิดสร้างใหม่แต่พวกนี้มันจะแหลกแน่นอนผมว่านะ เย้ครับ จี ที เอ ประมาณสองพันสิบสามมั้งไม่สองพันสิบห้าดิเออสิบห้าสิบสามแหละเพราะว่ามันไม่ขายสองพันสิบห้า โอ้ วันนี้พวกมันเด็กแว้นมันเด็กแว้นมันเด็กแว้น เด็กแว้นเว้ยต้องกดเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นข้ามปากซอยเด็กแว้นข้ามปากซอย เด็กแว้นข้ามปากซอยจะไปดูตรงโอ้เด็กแว้นมาเด็กแว้นเออเพื่อน คุณเหมือนผมนู่นนะ ผมเป็นเด็กแว้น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  ผมเป็นเด็กแว้นผมเป็นเด็กแว้น โอ้โนโนเด็กแว้นตายแล้ว นี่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  อืม มามาโอ้มา โอ้เด็กไปทำของจอแล้วแล้ว อันนี้เว้ย หยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ย ขับรถมาครับ เอ้ยไม่ไม่ไม่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบึ๊บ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  โอ้ย หนอนี่ครับนี่ไง ผมลืมให้ทุกท่านดูนี่นะ นี่นะครับ ความจริงมันจะเป็นแบบ ความจริงมันจะเป็นรูปไม้นะแต่ว่า ตอนนี้มัน จี ที เอ เยอะนี่อย่างนี้ครับนี่อย่างนี้ นี่ครับลองมามามันเห็นนี้นะซื้อมา นี่ครับ ยิบรูมันอยู่ใน GTA V ที่ผมเคยอยู่นะผมเคยจะเป็นนี่อยู่ โอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะเกม Grand Theft Auto San Andreas นะครับเดี๋ยวเรียกให้ฉันว่า GTA V หรือ GTA San Andreas นะครับ หรือคุณจะเรียกว่า GTA V ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น GTA เกมมันกลายเป็น GTA V รุ่นสองแล้วนะครับรุ่นใหม่ <laughs> เย้วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ